สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะเราก็อยู่ที่อั่งเปาพันไม้นะครับ ที่พระรามสองนะครับผมวันนี้นะครับ
ใช่
เราก็มาเลือกซื้อต้นไม้นะครับ เพื่อไปปลูกกันที่บ้านหลังใหม่ของเราที่นครปฐมนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ได้อะไรไปบ้างพี่ฟิล์ม
ได้อะไรนะพวงพางกับกล้วยเหรอใช่พวงพาง
แค่พูดก็ผิดแล้ว สวัสดีเจ้าของร้านก่อนดีกว่าสวัสดีครับพี่
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะ อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
พี่อะไร
ะ
ะ
ครับเนี่ย
พี่ก้อยค่ะ
พี่ก้อยกับพี่อะไรครับ
พี่นัทค่ะ
พี่นากับพี่ก้อยนะครับ โอเคพี่อันนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ
ค่ะ
อันนี้เรียกพวงคราม
อ๋อพวงพาง
อ่า ช่อมันจะเป็นสีม่วง
ครับผม
อ่า เป็นไม้เลื้อยใช่ใช่
ที่มันจะห้อยๆใช่ไหมคะ
เอาไปเลื้อยตามระเบียงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ อ่าทำซุ้มอะค่ะทำซุ้ม
ครับผมอ่ะได้ไปแล้วนะ วันนี้เราสั่งพวงครามไปทั้งหมดสามต้นใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็มีลีลาวดีด้วยแต่เอาไปไม่ได้เพราะว่ารถเราเล็กนะครับ
ใช่
นึกว่าสิบล้อมา
นึกว่าเอาสิบล้อมาพี่ฟิล์มพี่เขาบอกเอาสิบล้อมา
ได้แค่นี้แหละรถเรา
ก็ดีแล้วใช่ไหม
ใช่
นี่ก็ใส่แทบไม่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะพี่กล้วยพัดปะ
กล้วยพัด
ใช่กล้วยพัด
เป็นไงอ่ะ
กล้วยพัดนะครับก็
กล้วยพัดอยู่ด้านหลัง
มันเริ่มเลยพี่ฟิล์มไปเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเราเอากล้วยไปด้วยนะครับ แม่ก็รอกินลูกไปเดี๋ยวมันไม่มีลูก
มันคนละกล้วยกันไงอ่าใช่อันที่เคยเอาไปปะ
ไม่ใช่ครับไม่เหมือนกันครับ
อ่าแต่ใบคล้ายกันเลย
อันนี้มันจะกางออกมาพี่ฟิล์มใหญ่ๆเลย
อ๋อเนี่ยแผ่ออกข้างใช่
ใช่ครับนี่แหละ
อ๋อดูจากตรงนี้จะแผ่ออกข้าง
ใช่ครับกล้วยพัดนะครับ พี่อันนี้ต้องปลูกริมน้ำหน่อยปะ
อ่าก็ดีค่ะ
ก็ดีใช่ไหม
แต่ต้องปลูกห่างนะ เพราะว่ามันใหญ่นะ
ครับ
กว่ามันจะกลางมันจะมีแตกออกมาอีก
เขาใช่เขาจะแผ่แผ่ใหญ่มาก
สูงแค่ไหนอะพี่
อ่า ประมาณห้าหกเมตรอ่ะ
โอ้โหผมก็นึกนึกว่าห้าหกชั้น
ห้าหก
มัน
ห้าหกเมตร
เมตร
ก็ใกล้ๆกัน
พอนะ อันนั้นใหญ่ไปนะฟิล์มนะอ่า
โตเร็วโตเร็ว
ครับผมมีลูกไหมพี่
ไม่มีค่ะ
ไม่พูดถึงพี่อะ
อ๋อพี่ก็ไม่มี
เล่นอีกแล้ว
<laughs> โดนไปหนึ่งตับ
ได้อีกแล้วเนี่ยอย่าโดน
พี่เดินหนีเลย
อีกแล้วไปดีกว่า
<laughs> ไปดูต้นไม้แล้วเหอะ
อ่ะไปไปก่อนจะได้ต้นไม้เดี๋ยวจะได้เลือดแทนนะ
จริงกบป่ากลับบ้านแซวเก่ง
อ่ะมาเดี๋ยวงั้นเราเอาไปห้าต้นก่อนดีกว่า
อ่าห้าต้นค่ะ
นะพี่เนาะผมกลัวใส่ไปไม่หมดนะครับ แค่นี้ก็อึดอัดรถละ
ได้ได้
กำลังคิดอยู่ว่ากระถางก็ต้องห่อ
เดี๋ยวพี่เขาจัดการให้ครับพี่ฟิล์มพี่ถามนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวใส่ถุง ต้องใส่ถุงว่า
ที่ร้านอั่งเปาพันไม้เนี่ยอ่าเปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหน
เปิดจันทร์ถึงอาทิตย์เลยค่ะ
อ้าวแล้วพี่ไม่คิดจะหยุดมั่งเลยครับ
ไม่หยุดค่ะงกนิดนึง
<laughs> โหร้อนตังเหรอฟิล์มจริงๆอ่ะ
แน่นอนอ้าวก็เผื่อลูกค้าสนใจไง
ก็เปิดเก้าโมงเก้าโมงเช้าปิดหกโมงเย็น
ครับ ครับผมทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ
ค่ะ ไม่มีวันหยุดค่ะ
ครับผมนะแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปนี้อยู่อ่ะพี่สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างด้านบนเลยปะ
ด้านบนเลยมีไอ
อ่ะเดี๋ยวซูมให้ดูกันนะครับ
ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์
ช่องทางการติดต่อ
อ่าช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะ อ่ะนี่เลยนะครับ อยู่พระรามสองนะพี่หาไม่ยากนะครับ ถ้าหาไม่เจอ add ไลน์มาทักมาใช่ไหมพี่ เดี๋ยวส่ง
ใช่ โทรมาเลย โทรมาเลย
ส่ง location ให้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้นไม้ก็ราคาไม่แพงนะครับ จับต้องได้นะครับที่นี่นะบริการเป็นกันเองมากเลยนะครับแม่ค้าใจดีอ่ะพี่ฟิล์ม
ใส่ถุงเองอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ถุงเอง <laughs> แหมหยอกอีกแล้วถึงว่าคุยรู้เรื่อง <laughs> ใช่ครับนี่นะอ่ะ
หยอกกันไปหยอกกันมา ชอบดอกไม้อ่ะ
ต้นไม้พี่เขามีเยอะแยะมากมายเลยนะ
ใช่พ่อไม่คิดจะแบบสีสันแบบนี้ไปห้อยไว้ที่บ้านบ้างเหรอ
อืมมันมันสวยสามวันนะพอหลังจากนั้นพอดอกหมดปุ๊บ <laughs> มันจะไม่สวยละ
อ๋อมันไม่มีดอกตลอดเหรอ
ไม่เราเลี้ยงไม่ออกไงถ้าเขาเลี้ยงอะมันออกไงดอกอะ
อ่ะมันผิดที่เรา <laughs> งานซื้อแบบนี้แหละเขียวๆพอ
ใช่ครับ ใช่ถูกต้องไม้ใบดีกว่านะครับ
อย่าไปหวังดอก อารมณ์เหมือนซื้อกล้วยไม้อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ตอนซื้อมามีดอกพอหลังจากเราเลี้ยงปุ๊บไม่มีอีกเลย
ไม่มีดอกใช่ อารมณ์นั้นเลยพี่ฟิล์มพี่แล้วที่ร้านพี่เนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้าง
<laughs> ตัวเนี้ยเอารถเล็กมา
อ่า ด้านนอกเนี่ยจะเป็นไม้ที่อยู่แดดร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
กับลำไร แต่ถ้าในอาคารจะเป็นไม้ฟอกอากาศไม้มงคลอยู่ด้านในอะค่ะ
ครับ ครับผมพี่ฟิล์มบอกว่าด้านในนะครับ มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยพี่ฟิล์มบอกว่าเดี๋ยวพาเข้าไปดู
ใช่คือเมื่อกี้ เข้ามาถ่ายเองแล้วรู้สึกว่าไม่รู้เรื่องก็เลยให้พ่อมาช่วยด้วย
อ้าวทำไมอ่ะ
<laughs> ต้นไม้มันเยอะแต่ว่ามันน่ารักเมื่อกี้แม่ค้าบอกว่านี่อะไรมอนสเตอร่าเหรอเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหม
เออใช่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 
นี่นะคะก็คือแบบสวยมากแล้วแบบพวกใบแฉกๆใบใหญ่แบบเนี้ยอยากได้อ่ะ
หืม
ดูต้นไม้สวยอ่ะดูดิเนี่ยพ่อแฉกๆเราจะเลี้ยงแล้วแบบใหญ่แบบนี้วะหรือว่ามันคนละพันธุ์คนละพันเนาะ
เพราะว่าน่าเฮ้ยแต่น่าจะพันธุ์เดียวกันนะดูกอเขาใหญ่มากเลยอะน่าจะหลายปีอะพี่ฟิล์ม
มันจะใหญ่ โอ้แต่แบบ
ใช่ปะ
มันดูน่าเอาไปปลูกที่บ้านมากมันดูแพงอ่ะ
บ้านไหน
บ้านบ้านไหนก็ได้อ่ะมันต้องมีสักบ้านแหละจริงๆแต่ดูดูตรงโคนเขาดิโอ้โหแต่ฟิล์มเคยเห็นเขาขายกันอ่ะแค่แบบว่าเป็นใบอ่ะใบเป็นพันเลยนะแบบว่าเอามาตกแต่งสวยงามอะไรเงี้ย
โอ้โห กอใหญ่มากนะครับ ใบเนี่ยนะ
ใช่ของปลอมยังว่าแพงเลยของจริงอ่ะแพงกว่า
อือฮึ
ดูดิแล้วก็ต้นนั้นอ่ะพ่อที่เป็นของปลอมที่บ้านนครปฐมมันเรียกว่าต้นอะไร
ก้าวร้าวมากเลยอ่ะ
ก็บ้านเราเป็นของปลอมแต่ที่ของจริงอ่ะ
สักอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะต้องไปถามพี่เขาอ่ะพี่ก้อยอ่ะถามดูต้นอะไรอ่ะครับมีชื่อไหมมีชื่อไหมนั่นไงเขาติดชื่อไว้เปล่าสักอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะก็ด้านในส่วนใหญ่เขาบอกว่าจะเป็นพันไม้มงคลด้วยแล้วก็ไม้หายากนะครับ
แล้วก็แบบว่าเอาไว้ในบ้านฟอกอากาศอะไรเงี้ย
ใช่
ดูดิของจริง
ก็เหมือนกับของปลอม
ไม่ของจริงดูสวยกว่า
ดูดีกว่าใช่ปะ
ใช่มันดูแบบว่าธรรมชาติกว่าต้นใหญ่มากเลยนะพ่อแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกต้นไม้อันนี้เขาเรียกหน้าวัวปะ
ใช่ก็ต้นไม้พี่เขาเยอะมากเลยนะที่ร้านเนี่ย
ทรัพย์สมบูรณ์ดูชื่อดิแบบมงคลมากที่นี่ก็มีกระถางมีปุ๋ยมีกากมะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ดูแลต้นไม้เยอะแยะเลย
ครับแล้วก็ด้านนอกก็ยังมีอีกนะ
ถือว่าโอเค ใช่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกนะคะก็จะเป็นพวกดอกไม้ที่มีแบบมีดอกอะกล้วยไม้อะไรเงี้ย
อือฮึอันนี้เป็นไม้ใบนะเขียว
นี่บ้านพี่แดงเลี้ยงอย่างนั้นด้วยปลูกนั้นอะสวยมากเลยนะมันพอมันเลื้อยสูงๆอะสวยสวย ไม่ใช่เลี้ยงสิเขาเรียกปลูกเออ
เออ
ปลูกแล้วก็เลื้อย
โหเลี้ยงยังกับเลี้ยงแมวเลยอ่ะพี่ฟิล์ม
<laughs> ช่วงนี้แมวที่บ้านเยอะจะติดแบบคำงงๆหน่อย
อ่า
นี่มีดอกเข็ม
ดอกเข็มนี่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 สองต้นข้างในเนี่ยพ่อจองไว้
ลีลาวดี
ใช่ครับสองต้นเลยนะต้นใหญ่ๆข้างในพ่อจองไว้
กลิ่นมันหอมมากแล้วคือส่วนใหญ่ที่เขาปลูกกันนะจะเป็นตามโรงเรียนนะเคยเห็นนะ
เฮ้ยโรงแรมเขาปลูกนะรีสอร์ทต่างๆเขาปลูกกันเยอะนะพี่ฟิล์ม
ใช่เพราะว่าดอกมันหอมไง
ใช่พ่อจองแล้วแต่เดี๋ยวต้องเอารถกระบะมารับนะเพราะต้นใหญ่
ใช่พ่อจะเอาต้นไหนไปแบบใหญ่ๆเลยเหรอ
นั่นไงต้นใหญ่ด้านในอ่ะใช่ครับ
ประมาณนี้เหรอ ใหญ่เหมือนกันนะ
เอาไปสองต้นนะครับ
โอเคตอนนี้พี่เขาแพ็คต้นไม้เสร็จหรือยัง
น่าจะเสร็จแล้วเราจะเอาไปนครปฐมก่อนไหมหรือยังไงดี
โหพ่อไปตอนเนี้ยนะ
เออ
พ่อไม่เอาไปทีเดียวอ่ะเดี๋ยวก็ต้องมาเอาต้นอื่นอีก
พี่ฟิล์มขี้เกียจอ่ะ
หนูขี้เกียจตลอด <laughs>
<laughs> นิสัย
เล่นตัวเองอ่ะทำไมมันโดนเข้าตัวเองหมดเลย
เอ อโอ้พี่เขาใส่ให้ขนาดนี้เราต้องขนไปนครปฐมแล้วล่ะจริง
ถามจริง
จริงไหวเปล่า
ไม่ไหว
ไม่ไหวเหรอ
โอ้
ต้องไปแล้วแหละนาทีเนี้ย
ยาวอ่ะ
ดูสิ
โอ้โห
ไม่ธรรมดานะ
บอกแล้ว
ไม่ธรรมดานะครับ
ก้อยเอากระดาษมาให้น่ะ
<laughs> บอกแล้วเวลาซื้อรถให้ซื้อรถเมล์ให้ซื้อรถเมล์มันจะได้ใหญ่
พ่อเลือกคันนี้หนูเลือกแค่สี
ๆ <laughs> ซื้อรถบรรทุก
<laughs> ซื้อรถบรรทุก
เออซื้อรถบรรทุก
เฮ้ยมาขนาดนี้แล้วพี่ฟิล์มเดี๋ยวไปปลูกต้นไม้นครปฐมเลยดีกว่า
ให้พ่อกับพี่ต้นจัดการฟิล์มจะนอนรอในบ้าน
อ่ะเอาวะล่ะ
ได้หมดแหละ
ได้นะอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราตีรถไปนครปฐมเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาซื้ออีกรอบนึงแล้วก็ขนไปไว้
งั้นแวะซื้อของกินเลี้ยงหนูก่อน <laughs> จะเอาหนูไปต้องแวะแบบว่า
คือมันเป็นไปไม่
อะไรเมื่อกี้กินข้าวบอกขี้เกียจเคี้ยว
ปั๊มแบบ แต่อันนี้มันไปถึงนู่นเลยอ่ะมันไม่มีของกินอ่ะบ้านนู้นอ่ะคือแม่ไม่ได้ไปด้วยเดี๋ยวฟิล์มอดตายมาทำไงอ่ะพ่อเลี้ยงไม่ดีหนูฟ้องแม่เนี่ย
<laughs>
ฮะ
เดี๋ยวโทรไปบอกแม่บอกกับข้าวเก็บไว้ก่อน
นี่ไงมัน
เออ
<laughs> โอเค
เดี๋ยวกลับไปกินอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยแล้วตอนแรกเราบอกน้องว่าไงมาแค่ซื้อต้นไม้แล้วก็กลับ
อืมน่าพาน้องมาด้วยนะ
<laughs> นึกสภาพฟิลดิแล้วแบบติดเกมอ่ะแบบ
<laughs>
หลักๆเอาไงดีนะ
แล้วเสร็จแม่ไม่ได้มาแม่อยู่บ้านคนเดียวเนี่ย
เออ
ลูกหายหมดแม่กลัวผีอีก
<laughs> เนี่ยบ้านเราเป็นอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ต้องอยู่กับแมวแล้วแมวก็วอแวไงอ่ะโดนอีก
เออ อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอคิดกันก่อนอีกทีแล้วกันว่าจะไปนครปฐมต่อไหมนะครับ
ค่ะ
แต่ไปหรือไม่ไปตอนนี้ต้นไม้ก็เต็มรถแล้วนะครับ
ใช่เรียบร้อยห้าต้นใช่ไหม
โอเคครับผมเดี๋ยวมาตามดูกันนะครับถ้าไม่ได้ไปวันนี้เดี๋ยวไปถ่ายต่ออีก
วันต่อไปที่เอาไปไว้ใช่ไหม
คลิปต่อไปเดี๋ยวมาก็รวมในคลิปเดียวกันนี่แหละนะครับแต่ถ้าเกิดไปเดี๋ยวก็เห็นเลยโอเค
<laughs> ก็รอดู
ได้ครับผมอ่ะโอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่มากๆครับพี่ฝากร้านหน่อย
ใครที่สนใจต้นไม้นะคะ ไม้แดด หรือว่าไม้ร่ม ไม้ฟอกอากาศ ไม้ที่อยู่ในอาคาร หรือว่าเฟิร์นตระกูลต่างๆ เนี่ยโทรติดต่อได้ตามเบอร์ข้างบนนี้เลยนะคะ
ครับ ด้านหลังเลยอ่ะไม่ไม่ต้องชี้ข้างบนพี่ขึ้นข้างล่างนี่ให้เลยตรงนี้เออมาเลยมาเลยใช่
ทางนี้เลยใช่ไหม ติดต่อได้เลยนะ ตลอดเวลาแล้วก็โทรมาปรึกษาเรื่องต้นไม้ได้
ครับผม
เพราะว่ามีจัดสวนด้วย แต่ช่วงนี้จัดสวนขอเบรกไว้ก่อน เนื่องจากโควิดค่ะ
อ๋อโควิดครับ
ก็เลยยังไม่ได้จัดสวน
แต่ว่าให้คำ
นะ
อืม
ปรึกษา
คะปรึกษาได้ค่ะ
ครับผม
สอบถามเรื่องต้นไม้ได้เลย
อ่ะอย่างนี้ผมก็ปรึกษาได้เลยพี่
ได้ค่ะ แต่ไม่ปรึกษาไม่รับปรึกษาเรื่องเงินนะ
ค่าบ้านเดือนนี้ไม่ไม่พอ <laughs> แหมพี่ก็ปัดก่อนเลยพี่ฟิล์ม
ไม่ได้
เขาดักอ่ะ
โอเคครับพี่แล้วร้านอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
ได้ขอบคุณมากอยู่ถนนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันตกนะคะอยู่ฝั่งที่จะไปพระรามสอง
ครับซอยอ่ะพี่
อ่าซอยเขาเรียกตรงนี้เรียกซอยเจตสกีค่ะ
ซอยเจ็ตสกีนะครับได้เลยแวะมาเลย
ค่ะ อ่านะคะเข้ามาชมต้นไม้หรือว่ามาสอบถามปรึกษาได้
ครับผมก็ถ้าเกิดเข้าจากปากซอยมาประมาณสองร้อยเมตรนะครับ
นะคะ อ่าประมาณสองร้อยเมตรค่ะ
แล้วจะเจอสี่แยกเล็กๆร้านอยู่ขวามือนะครับตรงหัวมุมเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่เออใช่ใช่นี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 ่หน้าร้านมีน้ำพุนี่เลยแวะกันมาได้นะครับโอเคขอบคุณมากครับพี่
อ่ามีน้ำพุอยู่หน้าร้าน ค่ะแวะกันมาได้ ค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ